สวัสดีครับผมเจอกันใน เช่นเคยนะครับใน วันจันทร์ที่ 8 นะครับผมธันวานี้นะครับใกล้ก็ใกล้จะปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีโชคลาภ ในวันนี้นะครับผมก็มี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะจับดวงดาว4ดวงดาวนี้ นะครับให้มันแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ ช่วยในรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ นะครับเศรษฐกิจโควิดแบบนี้ครับ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับผม ที่โคจรมาดวงดาวดวงแรกคือดาวพุธนะครับก็คือเลข4นะครับดาวแห่งการเจรจาดาวแห่งการคำพูดดาวแห่งการค้าขายดาวแห่งการพาณิชย์ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวเสาร์นะครับดาวแห่งการ เกี่ยวกับพวกทำงานเกี่ยวกับพวกติดรากหญ้าเกี่ยวกับพวกผู้ใหญ่บ้านอบต.นะครับกำนันทำงานเกี่ยวกับการเดินที่เดินทางขายที่ทำไร่ทำสวนนะครับเกี่ยวกับด้าน เกี่ยวกับด้าน พวกต้นไม้ก็ได้หมดนะครับมีอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับก็คือเลข6ดาวแห่งของสวยๆงามๆดาวเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับดาวแห่งศิลปะ ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวอังคารนั่นคือดาวแห่งความขยันขันแข็ง ดาวแห่งความการต่อสู้นักกีฬา นะครับดาวแห่งการเสี่ยงภัยก็ได้นะครับจับ4ดวงดาวนะครับแล้ว นะครับจะจับ2ตัว3ตัวสุดแต่ท่านจะถนัดนะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวัน มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขอย่างนี้มีการจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แถมยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมี2ช่องทางเช่นเคยนะครับช่องทางแรกแอดไลน์ส่วนตัวนะครับ 063-629-7451 นะครับและลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้และเบอร์โทรนะครับ นะครับบอกว่ามาจาก รายการราหูพารวยอยากจะ หาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อขอเชิญนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับในช่วงเศรษฐกิจโควิดแบบนี้ก็ช่วย ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับใกล้จะปีใหม่ขึ้นมาแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผม นะครับ ขอสวัสดี มาณที่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม